บรรยากาศข้างทางนะครับ สวยมากนะครับยามเช้า
สวยหน่อยหลงน้ำไปแล้ว ไหลเข้าโค้งไป
น้าปุ้ยสวัสดีครับน้าปุ้ย หลังจากไปที่พันโลแล้วก็มาสายไส้แตกบ้างนี่วันนี้เตรียมใจมาบ้างหรือยังครับน้าปุ้ย
ต้นต้นมาไหลครับวันนี้ ยาว
จุดหมายเรามาเจอกันต้นคูณเหมือนเดิม โอเคครับ ขอบคุณครับ กลุ่มใหญ่มากครับวันนี้ บันเทิงแน่นอนครับ ผมอยากจะถามความคิดเห็นอาจารย์เอหน่อยครับ อาจารย์เอบอกว่ามารวมกันอย่างนี้เนี่ย จะบันเทิงหรือบรรลัย เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันเออโอเคครับ แข็งครับ แข็งแข็งกว่าปั่นอีกครับ สอบถามบรรยากาศการปั่นงานสุพรรณวันนี้หน่อยครับ เป็นไงบ้างครับ งานสุพรรณวันนี้ น้ำโม
วันนี้ไม่ไหววันนี้คงไม่ไหว แต่ผมเห็นพี่ไม่พักเลยอะ พี่คงไม่ไหวเมื่อวานหนักแล้ว
สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ ก็วันนี้สมาชิกค่อนข้างเยอะนะครับ เป้าหมายแล้ววันนี้ก็น่าจะ ถ้าใครไปถึงสะพานสองก็น่าจะมีประมาณ เก้าสิบกว่ากิโลหรือเกือบร้อยนะครับ ซ้อม ส่งท้ายก่อนไปงานสุพรรณนะครับ บรรยากาศข้างทางนะครับ สวยมากนะครับยามเช้า เส้นทางวันนี้ก็ อ้อมรอบใหญ่บางไทรนะครับเข้าไปวัดถั่ว บางไทร สะพานสองที่ว่าการกาแฟนะครับ ไหลเลยไหลเข้าโค้งไป สวยหน่อยอยู่กราฟให้แล้ว ไหลเข้าโค้งไป Let's go. น้าปุ้ยสวัสดีครับน้าปุ้ย หลังจากไปทริปพันโลแล้วก็มาสายไส้แตกบ้างนี่วันนี้เตรียมใจมาบ้างหรือยังครับน้าปุ้ย
มาไหลครับ ยาว
จุดหมายเรามาเจอกันต้นคูณเหมือนเดิม โอเคครับ
Let's go.
ถึงหน้าวัดถั่วแล้วนะครับ เยียตีนขาแรง หัวลากเราวันนี้ ห้าวมากครับ ไม่รู้ไปถึงไหนจะสี่สิบอยู่แล้วครับ กลุ่มใหญ่ข้างหน้าคือ ทู ดับเบิลยู ดี นะครับ ไม่บรรลัยก็บันเทิงอะครับงานนี้ แต่ผมเจอคนรองเท้าสีขาวๆอยู่ข้างหน้าครับ น่าจะเป็น เบบี้ชาติผมครับผมเจอตัวแล้วครับที่สถานีไม่เจอตัวนะครับ มาเจอตัวที่นี่แล้ว
Let's go.
ผมอยากจะถามความคิดเห็นอาจารย์เอหน่อยครับ อาจารย์เอบอกว่ามารวมกันอย่างนี้เนี่ย จะบันเทิงหรือบรรลัย
สองอย่างเลยพี่ ไม่ว่าอะไร มันเดินก็ได้มันไรก็ดี
เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันเออโอเคครับ ไม่ได้ปั่นแข่งครับ
ไม่ปั่นจักรยานแข่งไหม
แข็งครับ
แข่งก็ไม่ปั่นอ่ะ
แข็งแข็งกว่าปั่นอีกครับ พี่วันบอกปั่นไม่เหนื่อย สอบถามบรรยากาศการปั่นงานสุพรรณวันนี้หน่อยครับ เป็นไงบ้างครับ งานสุพรรณวันนี้ ผ่านมาแล้วยี่สิบเก้า สามสิบกิโลครับ น้าปุ้ยยังอยู่นะครับ อึดมากครับ เขียวพอดีเลยจ้ะ เพิ่งแตกรังครับ
แข่งไหม ผมปั่นจักรยานแข่งไหม
แตกโป๊กเลยครับ
ไม่ใช่
นะโบ
วันนี้ไม่ไหววันนี้คงจะไม่ไหวอ่ะ แต่ผมเห็นพี่ไม่พักเลยอ่ะ วันนี้คงไม่ไหวเมื่อวานหนักแล้ว
ดูหน้าผมบอกว่าเหงื่อยังไม่ออกเลยนะครับ สะพานหนึ่งแล้วจ้า ผ่านสองแล้วจ้า วนกลับรถนะจ้า หมดนะครับ ขากลับรถจ้า คนที่มาก็อยู่ครบหมดนะครับตอนนี้ เขาลากเราเลยครับ ตกใจ กำลังอยากได้เครื่องใหม่อยู่พอดี ร้อน มีอยู่แล้วครับก่อนเลี้ยวเข้าคลอง เข้าคลองมาแล้วจ้า ยิงกันยับ ทางลาดยางเริ่มเสร็จเป็นส่วนๆแล้วนะครับ ก็วันนี้ทั้งโหดมันฮานะครับทริปนี้ก็ ขอจบคลิปด้วย ภาพบรรยากาศ ขับไปทำถนนไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ